สวัสดีครับเช้านี้เติมฮักฟาร์มครับวันนี้พาทุกท่านมาดูแลองุ่นปลูกใหม่กันครับอายุต้นได้ประมาณสามเดือนครับ ไปดูแลกันเลยครับ มาดูองุ่นครับอายุต้นได้ประมาณสามเดือนครับปลูกช่วงหน้าฝนครับ วันนี้เราจะมาดูแลโดยการให้ปุ๋ยเขานะครับ ปลูกเพิ่มห้าต้นนะครับมี เอส สี่สิบแปด Sweet Sapphire แล้วก็เซนัสซิยาครับ นี่ มาดูว่าเขาจะโตไหมครับปลูกช่วงหน้าฝน วันนี้จะมาให้ปุ๋ยเขาหน่อยครับ เป็นปุ๋ยสูตรยี่ห้าห้าห้าครับผสมแคลเซียมโบรอนแล้วก็สลายทะเลนะครับ อัตราส่วน หนึ่งช้อนแกง นะครับแล้วก็ละลายน้ำครับ อัตราส่วนนี้ ให้หนึ่งต้นนะครับ ให้กันไปเลยครับ วิธีให้เราก็จะให้ ห่างจากโคนต้นหน่อยนะครับบริเวณริมๆนะครับอันนี้ปลูกลงพื้นดินเลยนะครับ ลดไปเลยครับ นี่ครับ เลย เมื่อให้ปุ๋ยแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมรดน้ำตามด้วยนะครับ กำลังงามครับ